สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาคุยเกี่ยวกับการสร้างรายได้จาก E-book นะคะ โดยที่ไม่ต้องลงทุนนะคะ เน้นว่าแบบไม่ต้องลงทุนนะคะ แบบครบวงจรเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของ tuktawriter นะคะสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักกันนะคะ ตุ๊กตานะคะเป็นบรรณาธิการนะคะ เป็นนักเขียนแล้วก็เป็นคุณครูสอนการเขียนด้วยและช่วงนี้นะคะ มีนักเรียนที่เรียนจบไปเขาไปทำ E book กันก็ไปสร้างรายได้เสริมกันได้เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็มีบางส่วนที่กำลังเริ่มทำหรือว่าบางคนที่แบบว่าไม่ได้มาเรียนแต่ว่าอยากได้ความรู้ส่งข้อคำถามเข้ามาถามกันก็เลยถือโอกาสนะคะทำคลิปนี้มาแบ่งปันความรู้ให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ใครที่อยากทำ E book นะคะ อยากหารายได้และไม่อยากลงทุนนะคะ ก็มาเข้ามาดูกันเลยนะคะ เอาความรู้วันนี้ไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะเริ่มต้นกันเลยนะคะ เดี๋ยวตาจะขึ้นสไลด์ให้ด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าสำหรับคนที่เรียกว่า เรียกร้องกันเข้ามาให้ทำ คลิปวิดีโอนะคะ ก็จะพยายามทำให้จัดเวลาทำตอนนี้ก็คือเราก็วางคิวกันแล้วว่าจะทำวิดีโอต่างๆออกมาเรื่อยๆนะคะ ให้สำหรับทุกคนนะคะ ก็ สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องอื่นๆเกี่ยวกับการเขียนการอ่านเกี่ยวกับการหนังสือหรือว่าการสร้างอาชีพฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยก็แนะนำกันเข้ามาได้ว่าอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะทำวิดีโอแบบนี้มาให้ทุกคนดูนะคะ แต่วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ E book ก่อนนะคะ แน่นอนตามชื่อคลิปเลยการสร้างรายได้จาก E book แบบไม่ต้องลงทุนนะคะ เราไปทำความรู้จักกันว่า E book มันคืออะไรนะคะ E book เนี่ยค่ะหลายๆคนได้ยินบางคนรู้จักบางคนเคยอ่านนะคะ แต่บางคนก็ยังแบบว่าสงสัยว่ามันคืออะไรยังไงกันแน่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้รู้กันทั้งหมดเลยนะคะ มันก็คือหนังสือประเภทหนึ่งนะคะ ซึ่งในเวลานี้นะคะ มีความนิยมซื้ออ่านเขียนขายกันมากขึ้นนะคะ คือมันเป็นหนังสือประเภทหนึ่ง แต่ว่าไม่ต้องพิมพ์ออกมาเป็นรูปเล่มนะคะ เป็นการอ่านการเขียนแล้วก็ส่งขายกัน ผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เลย ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือเป็นโทรศัพท์เป็น iPad อะไรอย่างนี้เนาะ เมื่อก่อนเนี่ยอย่างตาเป็นนักเขียนเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเน้นกันไปที่หนังสือรูปเล่มใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เรามีช่องทางการอ่านการเขียนผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้มาแล้วนะคะ คนก็นิยมกันมากขึ้นนะคะ นั่นก็เป็นโอกาสเป็นช่องทางสำหรับคนที่อยากจะทำหนังสือขึ้นมาเราก็เลยเรียกว่า E book นะคะ แล้วก็เป็นนักเขียน E book เป็นนักอ่าน E book กันขึ้นมานะคะ พอจะเข้าใจกันคร่าวๆแล้วนะคะ E book ก็คือหนังสือทางเขาเรียกว่าหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง นะคะ ก็คือไม่ต้องเป็นรูปเล่มนะคะ แต่ก็เหมือนอ่านหนังสือเล่มนึงนั่นแหละ เหมือนทำหนังสือเล่มนึงนั่นแหละนะคะอ่ะแล้วเขาไปวางขายกันที่ไหนนะคะ จริงๆแล้วเดี๋ยวเรื่องนี้เราจะมารู้กันแบบละเอียดเลยนะคะ แต่ว่าเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าตอนนี้ในเวลานี้เนาะวันนี้ตอนนี้เราทำกันเดือนพฤศจิกายน 2000 อะไร 2020 จะได้บอกกันเอาไว้ก่อนเพราะว่าช่องทางมันมีเพิ่มมีลดตลอดเวลาใช่ไหมคะ ในเวลาเนี้ย จะมี 3 ช่องทางหลักๆด้วยกัน ก็คือทางที่ 1 ก็คือทางเว็บไซต์นะคะ เขาก็จะมีเว็บที่ รับฝากขายฝากซื้อฝากขาย E book อยู่ทางที่ 2 ก็คือสำนักพิมพ์ ทางที่ 3 ก็คือขายเองเนี่ยแหละนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ให้ละเอียดเลยนะคะ แล้ว E book นะคะเหมาะกับเนื้อหาประเภทใดบ้างนะคะ คือ E book เนี่ยเป็นการขายหนังสือผ่านออนไลน์ซะส่วนใหญ่เป็นเนาะเราก็จะเน้นไปที่ ตลาด niche นะคะตลาด niche หมายความว่าตลาดที่เจาะเฉพาะกลุ่ม ถ้าเกิดว่าเป็นการขายหนังสือที่เป็นรูปเล่มเนี่ยเราจะไปขายในร้านหนังสือใช่ไหมคะอันนั้นน่ะเราจะค่อนข้าง mass เนื้อหานะคะค่อนข้าง mass แต่ว่าหนังสือที่เป็น E book เนี่ยเราจะ niche กว่าคือเจาะเฉพาะกลุ่มเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างเช่นเป็นการทำแบบ สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับกลุ่มนั้นกลุ่มนี้อะไรอย่างเงี้ยจะเหมาะมากๆนะคะ เพราะว่าตลาดกว้างมากเราสามารถเจาะกลุ่ม niche ได้เลยนะคะ ข้อดีของเขาคืออะไร ข้อดีนะคะก็คือเรามันง่ายมากไม่ต้องปริ้นออกมานะคะไม่ต้องทำเป็นรูปเล่มไม่ต้องเข้าโรงพิมพ์นะคะ ง่ายเร็วแล้วก็ขายง่ายนะคะ มีวิธีการขายที่ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่มีข้อจำกัดเรื่องปริมาณ จะมากจะน้อยก็ได้แล้วแต่ความเหมาะสมของหัวข้อนะคะ อย่างเมืองนอกเนี่ยค่ะขายกันแบบบางทีหน้าเดียวอะไม่ถึงหน้าเลยอะแบบขายกันได้เป็นพันแบบราคาดีด้วย คือเขาจะเน้นกันที่คอนเทนต์หรือประโยชน์ที่จะได้จากเนื้อหาใน E book นั้นๆมากกว่าจะแบบมากน้อยเนาะบางทีคนซื้อ E book เนี่ยก็ไม่ถามเลยว่า ขนาดเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเน้นแค่ว่าเนื้อหาข้างในเนี่ยมันดีไหมเขาเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้ไหมนะคะแล้วก็ ไม่ต้องกังวลกับรูปแบบการจัดเล่มอะค่ะพอเราทำเป็น E book เนี่ยรูปแบบจะค่อนข้างอิสระนะคะจะทำเป็นภาพสวยงามก็ได้จะเป็นตัวหนังสือขาวดำก็ได้หรือจะใส่ลิงก์วิดีโอจะใส่วิดีโอใส่อะไรลงไปก็ได้เลยนะคะส่วนใหญ่พอเป็น E book แล้วเนี่ยรูปแบบมันจะไม่ค่อยจำกัดและนะคะแล้วข้อเสียของเขาล่ะข้อเสียก็คงจะเป็นการที่มันไม่ได้ปริ้นออกมามันแบบถือมาเป็นรูปเล่มเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วก็ต้องอ่านผ่าน คอมพิวเตอร์ผ่านโทรศัพท์หรือบางทีก็ต้องอ่านออนไลน์ถ้าไม่มีสัญญาณ อินเทอร์เน็ตอาจจะอ่านไม่ได้ในบางรูปแบบนะคะหรือบางทีแบบถ้าเก็บไม่ดีไฟหายอันนี้ก็คือข้อเสียของเขาเนาะอันนี้คือ รวมๆนะคะของ E-book นะคะ ก็ได้รู้จักกันไปแล้วว่ามันคืออะไรนะคะ มันขายที่ไหนมีข้อดีข้อเสียยังไงอะเราไปลงรายละเอียดถึงขั้นตอนวิธีการทำกันนะคะ ขั้นตอนนะคะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าการทำ E-book ก็จะคล้ายๆการทำหนังสือเล่ม แต่ว่าหนังสือเล่มเนี่ยเราทำแล้วเราก็พอเราได้ต้นฉบับอักษรเราก็ส่งลงพิมพ์แล้วก็วางขายใช่ไหมคะ แต่ตรงเนี้ยมันจะต่างกันที่ขั้นตอนท้ายๆหลังจากได้ต้นฉบับอักษรแล้วเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันบ้างนะคะ โอเค ไปกันเลยนะคะ เริ่มต้นจากการมองภาพรวมก่อนค่ะ ถ้าเราจะทำ E book ขึ้นมาเล่มหนึ่งนะคะ ให้เราคิดก่อนว่าภาพรวมของ E book เล่มนี้คืออะไรนะคะ เราจะทำ E book เกี่ยวกับอะไรนะคะ ผู้อ่านเป็นใครนะคะ เนื้อหาอย่างไร และรูปแบบเล่มที่เราต้องการเนี่ยเป็นยังไง อย่างเช่น เป็นหนังสือที่แบบเจาะแบบเทคนิคในการ ขายเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีรูปประกอบเยอะๆ มีภาพประกอบเยอะๆ มีลิงก์ให้ไปหาข้อมูล หรือว่ามีลิงก์สถานที่ที่เป็นแบบ สถานที่เขาเรียกว่าอะไร เป็นแหล่งซื้ออะค่ะ เป็นแหล่งซื้อแหล่งขายอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือเราออกแบบภาพรวมทั้งหมดก่อนนะคะ จะเขียนออกมาก่อนก็ได้นะคะ ว่าภาพรวมคอนเซ็ปต์ของหนังสือเล่มนี้คืออะไรอะไรอย่างนี้เนาะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ไปวางโครงสร้างและสารบัญ โครงสร้างและสารบัญคืออะไร ก็คือเป็นเนื้อหาหัวข้อหลักๆก่อน โครงสร้างคือหัวข้อหลักๆก่อนว่าในหนังสือเล่มนี้นะคะ จะมีหัวข้อหลักๆอะไรบ้างนะคะ ก็เท่าที่สังเกตนะแต่จะให้ทุกคนทำขั้นตอนแบบถอยหลังกลับมานะคะ หลายๆคนทำหนังสือแล้วแบบค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่อยๆคิดค่อยๆเขียนน่ะ มันจะไม่จบสักทีเนาะ แต่ถ้าเราทำตามขั้นตอนนี้นะคะ มันจะจบง่ายมาก มันจะแบบรัดกุมมากนะคะ โอเค วางโครงสร้างสารบัญก็คือวางเนื้อหาหลักยกตัวอย่างถ้าเราจะทำเกี่ยวกับ หนังสือออกกำลังกายอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ อาจจะมี โครงสร้างใหญ่ๆ คือการออกกำลังกายคืออะไร การออกกำลังกายดียังไง การออกกำลังกายมีกี่ประเภท แล้วก็เป็นเทคนิคอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วพอได้โครงสร้างหลักแล้วก็เอาโครงสร้างนั้นนะคะ มาแยกย่อยก็จะกลายเป็นสารบัญนะคะ เช่นการออกกำลังกาย คืออะไรก็อธิบายไปใช่ไหมคะ การออกกำลังกายดียังไงก็อธิบายแบบ ทำให้สุขภาพดี ลดโรคภัย สวยงามอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นขั้นตอนไปใช่ไหมคะ นี่ก็คือเราจะได้โครงสร้างและสารบัญแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วพอเราได้โครงสร้างสารบัญแล้วเราก็ไปค้นคว้านะคะ ไปค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ การทำหนังสืออย่าคิดว่ามโนไปเองนะคะ หรือว่าได้ข้อมูลมาเท่าไหร่เราเขียนไปเท่านั้นนะคะ บางทีเราก็มีความรับผิดชอบต่องานของเราโดยการที่ไปค้นคว้าเพิ่มเติมซิสิ่งที่เรารู้มันถูกต้องไหม ไปเช็คความถูกผิดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าบางหัวข้อที่เราทำเนี่ยมันมีงานวิจัยหรือว่ามีการกล่าวอ้างพูดถึง คนละมุมเนี่ยก็ให้เราแบบคอมเมนต์ลงไปด้วยว่าข้อมูลนี้มาจากที่ไหนจากงานวิจัยของใครอะไรอย่างนี้เนาะโอเคค้นคว้าเสร็จแล้วนะคะก็เอา ข้อมูลที่ได้เนี่ยมาลงเนื้อหาเลยนะคะได้โครงสร้างได้สารบัญนะคะได้ข้อมูลแล้วเอาข้อมูลเหล่านั้นมาเรียบเรียงใส่เนื้อหานะคะสำหรับคนที่แบบ มีข้อมูลเต็มหัวเลยอ่ะมีข้อมูลแบบเยอะแยะแล้วค้นคว้าแล้วแต่ว่ายังไม่รู้จะลงเนื้อหายังไงก็ตาก็จะให้หลักกับนักเรียนของตานะคะง่ายๆสำหรับคนที่คิดไม่ออกจริงนะก็จะให้ what why how เราจะบอกเรื่องอะไรทำไมเขาต้องรู้เรื่องนี้แล้วมันเป็นยังไงล่ะ what why how ก่อนนะคะวาง what why how ไว้ก่อนเสร็จแล้วค่อยเสริมเข้าไปนะคะ เราก็จะได้เนื้อหาแล้วพอเราทำเนื้อหาครบทุกหัวข้อทุกสารบัญแล้วเนี่ยเท่ากับว่ามันจบแล้วนะต้นฉบับอักษรเนี่ยจบแล้วนะคะเสร็จแล้วทำยังไงเราก็ วางภาพประกอบหรือจัดรูปเล่มแบบที่เราต้องการเลยดีไซน์เลยนะคะเต็มที่เลยเนาะแบบอยากได้สไตล์ไหนแบบไหนเต็มที่เลยนะคะแล้วก็มาทำปกทำไมตาถึงให้ทำปกทีหลังนะคะตามองว่านะคะจากประสบการณ์การทำงานแล้วกันบางทีเราคิดเอาไว้ภาพรวมคิดเอาไว้แต่แรกอะ พอเราทำไปทำไปอะค่ะมันอาจจะมีการที่แบบปรับตรงนั้นเพิ่มนิดตรงนี้เพิ่มหน่อยอ๋อคิดเรื่องนั้นออกหรือมันอาจจะเบนไปบ้างนะคะปกเนี่ยมันจะเป็นการที่แบบว่าครอบคลุมหรืออธิบายหนังสือเล่มนั้นทั้งหมด E book เล่มนั้นทั้งหมดนะคะพอเรามาทำทีหลังแล้วมันอาจจะแบบครอบคลุมหรือว่าครบมากกว่าเนาะ เสร็จแล้วค่ะก็เซฟทุกอย่างเป็น PDF ค่ะคือจริงๆแล้วการสร้าง E book เนี่ยหลายๆคนก็ ใช้ Word บางคนก็ใช้ PowerPoint แต่ว่าถ้าอย่างที่ตาทำแล้วก็ที่นักเรียนทำที่ค้นพบว่าง่ายที่สุดก็คือทำใน Word แล้วก็เซฟเป็น PDF นะคะทีนี้พอเซฟเป็น PDF หลายคนก็สงสัยแล้วเวลา เราส่งให้ผู้อ่านอ่านเนี่ยเราจะส่งแบบไหนก็จะส่งได้3รูปแบบนะคะแบบที่1คือเซฟเป็น PDF ธรรมดานะคะเวลาอ่านก็คือเปิดอ่านแล้วมันก็จะแบบ ไล่ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะแบบมันไล่ลงมาตรงๆเลยนะคะบางคนก็ทำแบบนั้นส่วนตัวตาก็ทำแบบนั้นนะคะแต่บางคนชอบแบบหวือหวาแบบโอ้ยอย่างเงี้ยมันธรรมดาเกินไปแค่ไล่ๆอ่านใช่ไหมก็เราก็จะมีการทำรูปเล่มแบบฟลิปเนาะที่สามารถทำเปิดเหมือนอ่านหนังสือได้ใส่เสียงประกอบหรือว่าแบบมีการ ทำเอฟเฟกต์อะไรต่างๆลงไปในนั้นได้นะคะก็จะมีทั้งการแบบทำผ่านโปรแกรมนะคะข้อดีก็คือมันก็ดูแบบหรูหรา มันก็ดูแบบมีอะไรอะไรไม่แบบแข็งๆทื่อๆเนาะแต่ข้อเสียก็คือเราก็ต้องโหลดโปรแกรมผู้อ่านก็ต้องมีโปรแกรมนี้เช่นกันนะคะซึ่งมันก็ไม่ได้ถือว่ายากมากเราหาโปรแกรมฟรีๆในอินเทอร์เน็ตนี่แหละแค่พิมพ์ว่าโปรแกรมอ่าน E book เนี่ยนะคะเราก็ติดตั้งแล้วก็เวลามีผู้ซื้อมีผู้อ่านต้องการเราก็บอกเขาว่าอ่านผ่านโปรแกรมนี้ก็ให้เขาไปติดตั้งที่เครื่องเขาหรืออีกรูปแบบหนึ่งถ้าไม่อยากจะ ติดตั้งโปรแกรมให้หนักเครื่องใช่ไหมคะก็อ่านผ่านเว็บนะคะก็จะมีเว็บต่างๆมากมายที่สามารถแบบ เปิดผ่าน E book ได้นะคะก็จะมีทั้งฟรีทั้งเสียเงินนะคะก็ลองเลือกดูแค่พิมพ์เข้าไปว่าโปรแกรมทำ E book โปรแกรมอ่าน E book อะไรเงี้ยเจอเยอะแยะมากมายก็จะมีข้อดีข้อเสียของแต่ละที่ที่แตกต่างกันไปนะคะ ทีนี้พอทำเสร็จแล้วนะคะอย่างที่ เราบอกกันไว้ทีนี้เราก็เอาไปสร้างรายได้ละก็เอาไปขายได้ที่ไหนบ้างเนาะที่หนึ่งก็คือที่เว็บไซต์นะคะจะมีเว็บไซต์ที่รับขายนะคะรับฝากขาย E book เนี่ยเยอะแยะมากนะคะในเวลานี้ ก็ search คำว่าฝากขาย E book หรือรับขาย E book หรือซื้อ E book เจอหมดเลยนะคะถ้าที่ตาแนะนำที่ตาเคยไปวางก็จะมี MEB Market แล้วก็ Ookbee นะคะก็ลองดูแต่จะมีเว็บอื่นๆอีกนะไม่ได้เลยนะพูดถึงเฉยๆแค่แบบอยากจะให้ความรู้กันนะคะไม่ได้แบบสปอนเซอร์อะไรนะแต่ถ้าสปอนเซอร์จะเข้าก็ยินดีนะคะ <laughs> อันนี้คือทางที่1เว็บไซต์บางเว็บไซต์เนี่ยเขาจะมีแบบแพลตฟอร์มมีรูปแบบให้เรารองรับเราอย่างดีด้วยให้เราทำงานง่ายเราแค่เอาตัวหนังสือนะคะเอาต้นฉบับอักษรไปแล้วก็ไปออกแบบปกไปออกแบบรูปเล่มได้นะคะ แล้วก็เขาก็จะทำการวางขายเหมือนมีหน้าร้านให้เรานะคะทำการตลาดให้เรานะคะแล้วเราก็ แค่เสียเขาเรียกว่าเสียค่าดำเนินการค่าฝากขายเนาะเมื่อขายได้นะคะพอขายได้แล้วสมมุติเราตั้งราคาไว้เขาก็พอขายได้เขาก็จะหักค่าดำเนินการไปส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณไม่เท่าไหร่ค่ะ15 20 25% แล้วแต่บางเว็บแล้วก็แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นของเขาด้วยนะคะเราก็ไปทำการสมัคร แบบง่ายๆอะค่ะเขาก็จะมีช่องให้เราสมัครเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราใส่บัตรประชาชนแล้วก็ใส่เลขที่บัญชีเอาไว้เมื่อขายได้เมื่อไหร่เขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของเรามานะคะง่ายๆเนาะแล้วก็ไม่ห้ามด้วยว่าทำขายที่เว็บนี้แล้วจะห้ามขายที่เว็บอื่นไม่ห้ามนะคะเราสามารถขายหลายๆเว็บได้นะคะต่อไปก็คือผ่านสำนักพิมพ์ค่ะก็ช่วงหลังๆมานี่สำนักพิมพ์ต่างๆนะคะที่เราเห็นในร้านหนังสือเนี่ยเขาก็เริ่มมีการทำ E book เพิ่มมากขึ้นนะคะเราก็นำเสนองานของเราไปเลยนะคะ ก็ช่องทางการติดต่อก็ search ในออนไลน์เนี่ยค่ะง่ายมากๆเข้าไปแล้วก็แจ้งสมัครเขาก็เปิดรับอยู่แล้วในเวลานี้นะคะก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าจะเป็นขึ้นตรงกับสำนักพิมพ์นะคะ แล้วก็ขายเองนะคะช่องทางนี้ก็ง่ายง่ายง่ายมากๆง่ายที่สุดเพราะว่าเราทำขายในช่องทางของเราเองเรามีสื่อเป็นของตัวเราเองเรามีช่องทางของเราเองอยู่แล้วใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube Line IG Twitter อะไรที่เรามีอยู่อะเราก็ประกาศขายไปเลยพอเราจะทำ E book เราประกาศขายไปเลยแล้วก็ที่สำคัญที่มันเจ๋งสุดๆเลยนะคะเรา pre-order ได้ด้วยนะคะบางคนยังไม่ทำเลยแค่แบบคิดคอนเซปต์มีไอเดียแล้วก็มีโครงสร้างสารบัญอะไรเงี้ยก็ประกาศไปเลยว่าเรากำลังจะทำ E book นะใครจะ pre-order ก่อนก็ โอนตังมาก่อน ก่อนทำได้ด้วยแต่ว่ารับตังแล้วก็ทำให้ดีนะคะทำให้ดีคือมีนักเรียนเราก็ทำวิธีนี้หลายคนเลยนะคะก็พอจะทำ E book ก็ประกาศไปแล้วก็ pre-order รับเงินเข้ามาก่อนอาจจะให้ราคาพิเศษให้โปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นะช่วยให้แบบรับเงินมาก่อนเอาเงินแบบบางคน อยากจะทำแบบดีไซน์หรูๆก็ไปจ้างเอาเงินตรงนั้นไปจ้างก็คือมันก็ไม่ต้องลงทุนก่อนอะไรอย่างนี้เนาะ ทั้งหมดนี้นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะคือความรู้เกี่ยวกับ E book นะคะการทำ E book ขายนะคะการสร้างรายได้จาก E book แบบไม่ต้องลงทุนนะคะคิดว่าทุกคนพอจะเห็นเข้าใจแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้แล้วแหละนะคะเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้งานนะคะแล้วได้หรือไม่ได้ได้ผลยังไงติดขัดยังไงก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะแล้วก็ใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วเดี๋ยวตาจะทำคลิปดีๆแบบนี้นะคะออกมาเรื่อยๆนะคะใครที่อยากรู้ข้อมูลหรือว่าแง่มุมไหนเกี่ยวกับการเขียนการสร้างรายได้การเขียนการอ่านอะไรอย่างนี้นะคะคอมเมนต์บอกมาหน่อยเนาะแต่จะได้รู้ว่าทุกคนอยากรู้เรื่องอะไรจะได้จัดทำมาให้นะคะหรือว่าใครแบบขี้เกียจรอดูขี้เกียจค้นหาข้อมูลนะคะก็สามารถมาเรียนได้แต่ก็เปิดสอนอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นการเขียนหนังสือเล่มนะคะการเขียนบทความนะคะการเขียนคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นงานออฟไลน์ออนไลน์เราก็เปิดสอนอยู่นะคะ คลิปนี้ก็ต้องลาทุกคนไปแล้วนะคะก็ใครที่ ต้องการความรู้อะไรเพิ่มเติมหรือแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็แจ้งได้เลยนะคะก็คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ